นักบินกลายเป็นโครงกระดูก แต่เขาก็ยังคงปฏิบัติภารกิจทิ้งระเบิดอยู่ มนุษยชาติทั้งหมดได้สูญสิ้นไปแล้วในสงครามโลก แต่เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ควบคุมด้วย AI ก็ยังคงบินต่อไป ตัวเครื่องของเครื่องบินยับเยิน และเครื่องยนต์ก็พ่นควันดำโขมง แต่ AI ก็ยังคงออกคำสั่งรบ ในขณะนั้นเรดาร์ของเครื่องบินทิ้งระเบิดตรวจพบเครื่องบินศัตรู แต่นักบินของศัตรูก็เป็นเพียงโครงกระดูกเช่นกัน เมื่อไม่มีการตอบสนองจากนักบิน เครื่องบินทิ้งระเบิดจึงเปลี่ยนไปสู่โหมดป้องกันอัตโนมัติ ทันทีที่เครื่องบินศัตรูเข้ามาในระยะทำการ เครื่องบินทิ้งระเบิดก็เริ่มโจมตีเป็นครั้งแรก กระสุนนับไม่ถ้วนถูกสาดออกไป เครื่องบินขับไล่ศัตรูต้านไม่ไหวและร่วงลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดก็บินตรงไปยังเมืองเป้าหมาย และทิ้งระเบิดหนัก 4 ลูก ระเบิดแตกออกเป็นลูกย่อยๆ ในอากาศ และตกลงบนพื้นดินอย่างรวดเร็ว ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ และเครื่องบินทิ้งระเบิดก็ถูกเรียกกลับไปยังฐานทัพ ในป้อมปราการทางทหารใต้ดินที่ทรุดโทรมแห่งนี้ แม้ว่าจะไม่มีมนุษย์มาบำรุงรักษาเป็นเวลานาน แต่ AI ก็ยังคงทำตามคำสั่ง และทำงานในโหมดสงครามแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ผู้บัญชาการฐานทัพเสียชีวิตไปนานแล้ว ดังนั้น AI จึงเข้าควบคุมแทน และสร้างแผนการรบใหม่ พร้อมกับเสียงเครื่องจักรดังกึกก้อง ขีปนาวุธนิวเคลียร์หลายลูกถูกบรรจุเข้าไปในช่องปล่อยของเครื่องบินทิ้งระเบิด นักบินยังคงนั่งอยู่ในห้องนักบิน ทันใดนั้นระบบก็แสดงข้อผิดพลาดในการบรรจุเครื่องจักรเก่าเกินไป และแหล่งจ่ายไฟในป้อมปราการก็เสียหาย เพื่อดำเนินกระบวนการในโหมดสงครามให้เสร็จสิ้น AI จึงรวบรวมไฟฟ้าเท่าที่ทำได้ เพื่อทำให้ประตูของป้อมปราการเปิดออก ตัวเครื่องบินแล่นเข้าสู่รันเวย์และทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง แต่เครื่องบินที่ไม่ได้ซ่อมแซมมาหลายปีไม่สามารถทนได้ ไม่นานหลังจากบินขึ้น เครื่องยนต์ตัวหนึ่งก็เกิดไฟลุกไหม้ ตามการตรวจสอบของระบบ มีเครื่องยนต์ 3 เครื่องได้รับความเสียหาย แม้ AI จะพยายามทุกวิถีทาง แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงชะตาการตกของเครื่องบินได้ ในห้วงเวลานั้น นกกระเรียนสีขาวฝูงหนึ่งบินผ่านไป ราวกับเป็นสัญญาณว่าสงครามใกล้ถึงจุดสิ้นสุด สุดท้ายเครื่องบินจึงเปิดแคปซูลหลบหนี ดีดตัวนักบินออกมา จากนั้นก็ส่งรายงานความล้มเหลวของภารกิจไปยังฐานทัพ เพื่อป้องกันไม่ให้ความลับทางทหารรั่วไหล AI จึงลบข้อมูลทั้งหมด และเริ่มโปรแกรมทำลายตัวเอง เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ควบคุมไม่ได้จมลงสู่ก้นทะเลลึกตลอดกาล อีกด้านหนึ่ง ในป้อมปราการทางทหาร ระบบแสดงว่าสงครามสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อกาลเวลาผ่านไป โลกเริ่มแสดงสัญญาณของการฟื้นฟู ต้นเมเปิลสีแดงสดกลับมามีชีวิตอีกครั้งภายใต้แสงแดด กวางตัวหนึ่งปรากฏตัวอย่างเงียบๆ และเพลิดเพลินกับความสงบสุข บางทีวันหนึ่ง หากมนุษย์หายไปจากโลกจริงๆ โลกอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้